สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการคุยหลังข่าววันนี้ผมพิษณุสรยางสูงรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมีขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้นะครับซึ่งรายละเอียดการเตรียมพร้อมอย่างไรสำหรับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างและในช่วงสถานการณ์โควิดนี้จะมีมาตรการอย่างไรด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยจะสอบถามท่านถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมการเลือกตั้งในครั้งนี้ 28 มีนาคมนี้ตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมอย่างไรแล้วบ้างครับ
ความเตรียมพร้อมเนี่ยเราเตรียม เรียบร้อย 100% แล้วนะฮะพร้อมทุกที่แล้วนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ทางท่านผู้ไปใช้สิทธิ์นะครับ ขอให้ไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆในวันที่ 28 นี้ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับไม่ใช่ 2 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นแล้วนะฮะถึง 5 โมงเย็น
ครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือหลักฐานนะครับการแสดงตนก็คือบัตรประจำตัวประชาชน บัตรแม้หมดอายุแล้วก็สามารถใช้ได้
ครับ
นะครับ รวมทั้งบัตรที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปแล้วก็มีหลักมีเลข 13 หลัก นะครับก็เอาถ้าจะให้ชัวร์เลยไม่ ไปผิดพลาดไม่ต้องไปทะเลาะกับหน้าหน่วย ครับใบขับขี่อย่างเงี้ยเป็นต้นพาสปอร์ตหนังสือเดินทางอย่างเงี้ยเอาชัวร์เลย
ครับ
นะฮะเตรียมไปให้พร้อมครับครับ
ครับในส่วนของการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยจะมีเรื่องของสถานการณ์ที่ มีเข้ามาเรื่องของสถานการณ์โควิดตรงนี้ทางกกต.เองเนี่ยเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ยังไงไว้บ้างครับ
ครับ ครับ ประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องอยู่คู่กับเราไปตลอดไม่ว่ามีสถานการณ์อะไรๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็เคยเตรียมความพร้อมไว้
ครับ
นานแล้วแล้วก็ใช้ในหลายครั้งแล้วนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางเลือกตั้งซ่อมที่เชียงใหม่ที่สมุทรปราการ นะครับก็จะมีอสมเนี่ยมาคอยอยู่หน้าหน่วยคอยคัดกรองนะฮะวัดอุณหภูมิแล้วก็ ฉีดแอลกอฮอล์
ครับ
ให้ท่าน เสร็จแล้วก็ไปเข้าหน่วย เข้าคูหารับบัตรแสดงตนรับบัตรเข้าคูหาเลือกตั้งไป แล้วพอทำไปได้สักระยะหนึ่งก็จะมีในหน่วยก็จะมีการ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ นะครับเพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาดเป็นระยะระยะ ส่วนพี่น้องที่อุณหภูมิเกิน
ครับ
นะฮะเกิน 37เนี่ย เราก็จะให้ไปนั่งพักสักครู่หนึ่ง แล้วท่านมาตรวจใหม่ถ้าอุณหภูมิลดก็โอเคก็เข้าในหน่วยปกติแต่ถ้าอุณหภูมิเกิน เกินเนี่ยก็เราก็จะมีคูหาพิเศษนะฮะสำหรับให้ท่านเข้าไปใช้สิทธิ์ได้ คูหานี้เราก็พอคนหนึ่งเข้าไปปุ๊บก็ออกมาแล้วก็ทำความสะอาดเลยฉีดแอลกอฮอล์ออกไปก็ทำความสะอาดฉีดแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะฮะขอให้เจ้าหน้าที่ในหน่วยของเราทุกคนก็จะใส่เฟสชิลด์ใส่แมส ฮะท่านผู้ไปใช้สิทธิ์ก็ใส่แมสไปด้วยฮะหน้ากากอนามัย
ครับ
ครับแล้วก็ไปเนิ่นๆแล้วก็มันจะต้องทิ้งท่วง ระยะเวลาความห่างของแต่ละท่านเนี่ย สัก2 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องรีบไปสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ให้เกิดความขลุกขลักตรงนี้
ครับ
เดิมหน่วยเลือกตั้งเราปกติเราจะใช้ประมาณผู้มีสิทธิ์800 ถึง 1,000 ต่อหน่วย
ครับ
ช่วงโควิดนั้นเราก็จะลดมาเหลือประมาณ600นะฮะ600 คนต่อ1หน่วย แล้วก็ระยะเวลาก็ขยายเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องรีบไปสักนิดหนึ่งเผื่อระยะเวลา มันอาจจะ ไม่ทันหรืออะไรต่ออะไรนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนที่เตรียมพร้อมเรื่องของการไปใช้สิทธิ์นะเวลามีสถานการณ์ทุกสถานการณ์ก็ต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะโควิด -19 ก็ป้องกันตนเองด้วยแต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้ง 28 มีนาคมเนี่ยจะมีเรื่องของข้อห้ามที่จะต้อง ทำไม่ได้ในหน่วยเลือกตั้งต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มันมีกฎหมายค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนอยู่ นะฮะ ไม่ว่าในเรื่องของการที่จะไปถ่ายบัตรที่ลงคะแนนแล้วเนี่ยใช้อุปกรณ์ใดๆถ่ายไม่ได้เลยนะฮะถ่ายก็ผิดแล้ว
ครับ
หรือจะเอาไปโพสต์เอาไปว่าลงคะแนนให้ใครอะไรยังไงเนี่ยไม่ได้หรือกาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วจะไปแสดงให้คนอื่นเห็นนะครับไม่ได้เป็นความผิด นะครับเพราะการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องทำโดยตรงและลับ
ครับ
นะครับการที่ไปเปิดเผยว่าลงคะแนนอะไรให้ใครเนี่ย มันผิดหลักของการลงคะแนนตรงและลับ มันจึงเป็นความผิดอยู่ แต่กรณีที่เลือกตั้งครั้งนี้ มันเป็นเรื่องของ การเลือกตั้งนายกแล้วก็เลือกตั้ง สมาชิกด้วย ก็อาจจะต้องหลายเบอร์นะฮะถ้าท่านกลัวจำไม่ได้เนี่ย จดใส่มือไปได้จดใส่มือแล้วก็ ไปกาให้เรียบร้อยแล้วอย่าไปแสดงให้ใครเห็น
ครับ
นะฮะอย่าไปโชว์อะไรให้ใครเห็น ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ในคูหา ส่วนนอกคูหาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกสุรา นะฮะแอลกอฮอล์เครื่องดื่มทุกอย่างเนี่ยห้ามตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้งคือห้ามตั้งแต่วันเสาร์เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ไปถึง 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง
ครับ
ดังนั้นตรงเนี้ยก็ต้องระงับไว้นะฮะดำเนินการอะไรไม่ได้ครับ
อืมครับทีนี้ในส่วนที่อย่างพี่น้องประชาชนบางส่วนเนี่ยเวลาไปเข้าคูหาแล้วไปฉีกบัตรเลือกตั้งเช่นว่าอาจจะเฮ้ยกาผิดที่หรือฉีกทิ้งไปเลยได้ไหมครับ
เป็นความผิดฮะเป็นความผิดมันไปทำลายบัตรอย่างเงี้ยทำให้บัตรชำรุดเสียหายเนี่ยเป็นความผิดโดยตรงเลยนะฮะ แต่ก็เกิดอยู่เสมอๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาท่านจะเข้าคูหาเนี่ยท่าน ท่านจดใส่มือได้นะฮะจดใส่มือไปแล้วก็ไปกาให้ถูกต้องจะได้ไม่ผิดพลาด
อืม
นะฮะหนึ่งสองถ้ากาไปผิดพลาดแล้วเนี่ย ก็ต้อง พับแล้วก็ไปหย่อนบัตรอย่าเอากลับบ้านอย่าไปฉีกอย่าไปทำลายเป็นความผิดทั้งนั้นนะครับ
ครับ
เอาบัตรออกนอกหน่วยก็เป็นความผิดนะครับเอาบัตรฉีก แล้วไปรับใหม่ก็ไม่ได้ก็เป็นความผิดเพราะฉะนั้นเตรียมไปดีๆอย่าประมาทเตรียมไปดีๆนะฮะแล้วก็ จดใส่มือไว้หรือใส่กระดาษไว้แล้วก็เอาไปเสร็จแล้วก็เอากลับแล้วก็กาให้เรียบร้อยครับครับ
ครับ ครับ วิธีการทำเครื่องหมาย ในบัตรเลือกตั้งนี่เป็นยังไงครับบางคนชื่นชอบอันนี้ทำรูปหัวใจไว้หรือว่าทำเครื่องหมายอย่างอื่นทำได้ไหมครับ
ครับ ไม่ได้ครับห้ามทำเครื่องหมายอื่นใดนอกจากเครื่องหมายที่จะลงคะแนนนะครับ ห้ามไปทำสัญลักษณ์จะเซ็นชื่อจะทำดอกจันทำสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไม่ได้ ท่านรักเบอร์ไหนท่านชอบเบอร์ไหนตั้งใจเบอร์ไหนก็ไปกากบาทนะฮะในช่องลงคะแนนของเบอร์นั้น
ครับ
ถ้าไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดก็ไปกาในช่องที่ลงคะแนนไม่เลือกใคร นะครับ ท่านนายกเนี่ยท่านกาได้1เบอร์นะครับสมาชิกท่านกาได้6เบอร์ ถ้าไม่กาอะไรเลยเนี่ยมันจะเป็นบัตรเสีย แต่กรณีสมาชิกเนี่ยถ้ากาไม่ครบ มันเป็นบัตรดีอยู่กาเกินบัตรเสียทันทีหรือกาเสร็จแล้วเราไปกาว่าไม่ประสงค์ที่จะลงคะแนนอันนี้ก็จะเป็นบัตรเสีย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นกาเกินเสีย กาไม่ครบ ไม่เป็นไร
อืม
นะครับแต่ควรจะใช้สิทธิ์ให้มันครบถ้วนครับครับ
ครับ อืม นี้ในกรณีที่จริงๆแล้วอย่างการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยจะมีหลายหมายเลขเหลือเกินอย่างหน้าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะมีให้ทบทวนก่อนไหมครับเช่นว่าเราไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วเอ๊ยจำไม่ได้ว่าเบอร์ที่เราตั้งใจจะไปเลือกเนี่ยเป็นเบอร์ไหนมีบริการทางหน้าหน่วยไหมครับ
ครับ ครับ บริเวณหน้าหน่วยเนี่ยจะมีบัญชีรายชื่อที่ท่านมีสิทธิ์เลือกตั้งนะท่านไปไล่ดูในบัญชีรายชื่อท่านได้ แล้วหน้าหน่วยเนี่ยก็จะมีบอร์ดติดไว้อยู่ว่าทีมไหนหมายเลขไหนอะไรต่ออะไรยังมีอยู่นะฮะทีนี้อย่างที่ผมเรียนท่านไปตั้งแต่ต้นเนี่ยหน่วยเดิมเนี่ยมัน800หน่วยนี้มัน600 เพราะฉะนั้นหน่วยเดิมที่ท่านเคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
ครับ อืม
มันอาจจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นท่านต้องตรวจสอบแล้วก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่คงจะอยู่บริเวณใกล้เคียงนั่นแหละไม่ไปกันไกล
อืม
นะฮะต้องไปดูตรงนี้ด้วย
ครับทีนี้อย่างตอนนี้ท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะเริ่มสงสัยเรามีการเลือกตั้งหลากหลายมากเลยนะครับอย่างการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งเทศบาลมีการเลือกตั้งนายกแล้วก็มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลบุคคลเหล่านี้จะไปทำหน้าที่อะไรแทนพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ครับ ท่านพวกนี้จะเข้าไปเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับดูแลความทุกข์สุขของท่านโดยตรง นะฮะในเรื่องของทาง นายกทาง สมาชิกพวกนี้ก็จะดูในเรื่องของการนโยบายเรื่องการสร้างถนนหนทางเรื่องการ ดูแลเรื่องไฟฟ้าเรื่อง จะขยาย ประปาจะความเป็นอยู่ของท่านทั้งหมด นะครับรวมถึง ในบางเขตที่สามารถมี ศักยภาพถึงเนี่ยก็อาจจะดูเรื่องของสถานศึกษาด้วยดูในเรื่องโรงพยาบาลอะไรต่ออะไรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใกล้ตัวมากใกล้ตัวของเราเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วท่านจะต้องไป ใช้สิทธิ์พวกนี้ เลือกคนที่ท่านเห็นว่าเขาเป็นคนดีมีฝีมือมีวิสัยทัศน์มีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเข้าไปนะครับท้องถิ่นท่านก็จะได้เจริญนะฮะทัดเทียมกับท้องถิ่นอื่นๆหรือทัดเทียมกับประเทศอื่นๆที่เขาเจริญแล้วครับ
ครับทีนี้คุณสมบัติที่ เราจะเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่เราเนี่ยนะต้องเป็นคนแบบไหนครับท่านฮะ
เราพูดกันมาตลอดเวลาว่าต้องเลือกคนดีเลือกคนดีเข้าไป ทีนี้วิธีการดูคนดีเนี่ยนะฮะผมก็ไม่กล้าที่จะไปบอกท่านนะฮะ ทีนี้ท่านต้องดูว่าผลงานที่แล้วมาเนี่ยเขาเป็นยังไง นะครับดูประวัติดูความประพฤติดู ความคิดดูวิธีคิดดูวิสัยทัศน์เนี่ยต้องดูประกอบกันหลายๆอย่าง นะฮะในสิ่งเหล่านี้ท่านเป็นคนท้องถิ่น แล้วก็ตัวแทนของท่านก็อยู่ใกล้ชิดท่านนี่แหละนะฮะท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองนะครับในการเลือก เขามีนโยบายนะฮะ คือมาตรฐานสากลเนี่ยเวลาเลือกคนมาทำงานพวกนี้เขาก็จะดูที่นโยบายนะครับเราชอบนโยบายเขาเราก็เลือกเขามา เสร็จแล้วเลือกเขามาแล้วเขาทำไม่ได้ตามนโยบาย วันหลังก็อย่าไปเลือกเขา
อืม
นะฮะก็เท่านั้นเราต้องเลือกกันอีกเยอะอีกหลายครั้งนะฮะ4 ปีเลือกที4 ปีเลือกทีหรือมีการลาออกมีการขาดคุณสมบัติหรือมีการ ตายเตยอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเลือกกันไปตลอดต่อเนื่องไปตลอดนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะเป็นตัวแทนในการพัฒนาท้องถิ่นของท่าน
ครับ
ครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะมองว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นอาจจะไม่ไปเลือก ทางเนี้ย ถ้ามีเหตุจำเป็นไม่ไปเลือกแจ้งได้ไหมและถ้าไม่ไปเลือกเลยแล้วไม่แจ้งเสียสิทธิ์อะไรบ้างครับท่าน
ครับ ครับ มีหลายครั้งที่ หลายๆคนคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนี้มันเรื่องไกลตัว
อืม ครับครับ
มันคงไม่เกี่ยวคงไม่คิดจะเล่นการเมือง ท่านพวกนี้ที่คิดอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องโทรมาหารือกกต.ทั้งนั้นเลยครับว่าโอ้ครั้งนี้อยากจะลงสมัครครั้งนี้อยากจะมาเล่นการเมืองครั้งนี้อยากจะไปทำนู่นทำนี่ทำไม่ได้เพราะเสียสิทธิ์นะครับกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่สามารถใช้สิทธิเลือกตั้งได้เนี่ยท่านสามารถแจ้งก่อนวันเลือกตั้งได้7 วัน นะครับว่าติดภารกิจไปไม่ได้มีเหตุจำเป็นเจ็บป่วย นะครับ มีต้องไปปฏิบัติราชการนอกพื้นที่อะไรไม่สามารถมาได้ อันนั้นคืออุปสรรคที่เราเห็นก่อนเลือกตั้ง ทีนี้ เราไม่รู้สมมุติเราไม่รู้ก่อนเราอยากจะไปบังเอิญถึงวันนั้นมันไปไม่ได้หลังจากนั้น7 วันก็ยังแจ้งได้อีก นะแจ้งที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้แจ้งที่ผอ.จังหวัดนะฮะ การไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยท่านจะเสียสิทธิ์อยู่ 6 ประการ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่สามารถที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาท้องถิ่น
ครับ
สมาชิกวุฒิสภา ตำแหน่งผู้ช่วยเลขารองเลขาของ ท้องถิ่น ท่านจะถูกแต่งตั้งไม่ได้เลย นอกนั้นในเรื่องของการเสนอกฎหมายการถอดถอน สมาชิกสภาท้องถิ่น นะครับรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็สมัครไม่ได้ นะฮะทางปกครองเขาเอาตรงนี้ไปโยงด้วย ทีนี้การเสียสิทธิ์ตรงนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย ท่านไม่ไปเลือกตั้งครั้งนี้พอมีเลือกตั้งครั้งหน้าปั๊บเนี่ย ท่านสามารถที่จะ ไปใช้สิทธิ์และสิทธิ์คืนมาแต่กฎหมายใหม่ไม่ใช่แล้วนะครับถ้าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ครั้งนี้นะครับท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไป2ปี
อืม
นะฮะ
ครับ
ในระหว่าง2ปีเนี่ยถ้าท่านไปเลือกตั้งตลอดนะฮะมีเลือกตั้งแล้วท่านไปตลอดเนี่ย2ปีนี้ สิทธิ์ท่านจะกลับคืนมา แต่ถ้าในระหว่าง2ปีเนี่ยท่านก็ไม่ไปอีกนะฮะ
อืม ครับ
2ปีเดิมจะระงับ
ครับ
ก็เริ่มนับ2ปีใหม่นะฮะครั้งต่อไปไม่ไปอีกก็จะนับไป2ปีใหม่เรื่อยๆไม่ได้นับต่อแต่เรานับเป็นช่วงช่วงช่วงระยะไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่จำเป็นและอยู่ในสังคมประชาธิปไตย นะฮะต่อไปประชาธิปไตยจะต้องพัฒนาไปอีกเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ กฎหมายกำหนดว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ เมื่อเป็นหน้าที่เนี่ยมันก็ต้องมีการ ลงโทษในเรื่องของการถูกตัดสิทธิ์เนี่ยแหละครับ หลายๆท่านคิดว่าไม่จำเป็นเพราะชีวิตนี้จะไม่ยุ่งกับการเมืองอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายเนี่ยจะต้องมาจำเป็นต้องสมัครผู้ใหญ่บ้านบ้างมาสมัครกำนันบ้างมาสมัครเป็นสสสจอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไปนะครับไปใช้สิทธิ์นะฮะไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆก็จะได้เลือกผู้แทนของท่านที่เป็น คนที่มีประสิทธิภาพจริงๆครับ
ครับอย่างปีนี้เองกกตตั้งเป้าหมายว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนครับ
เราไม่มีการเลือกตั้ง ในท้องถิ่นมาเนี่ยเป็นเวลาค่อนข้างนานนะฮะ 7-8 ปีทีเดียวบางที่เป็น10 ปี
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีการตื่นตัว เยอะค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็มีหน่วย ไม่ว่าจะเป็นกรมประชาสัมพันธ์เองหน่วยงานของรัฐและกกต.เองเนี่ย ลงไป กระตุ้นลงไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ถึง ความจำเป็นในการที่ต้องมีการเลือกตั้ง แล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นก็ตื่นตัวนะเพราะว่าเขาไม่ได้เลือกตั้งมานานมากเขาก็อยากจะเลือกตั้ง แล้วก็มีนักการเมืองท้องถิ่นที่ท่าน มีเป็นนักการเมืองอาชีพนะฮะท่านก็ช่วยกัน ระดมกระตุ้นนะครับผมเชื่อว่าการใช้สิทธิ์ครั้งนี้ก็น่าจะสูงครับครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมว่าอย่างเช่นในพื้นที่ต่างจังหวัดเองเนี่ยจะมีบางพื้นที่ที่เข้าถึงยากอย่างกาญจนบุรีเองมีพื้นที่ที่อาจจะ ห่างไกลนิดหนึ่งตรงนี้ทางกกตมีการเตรียมการเอาไว้อย่างไรบ้างครับ
ในพื้นเรามีการประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะทาง วิทยุทางโทรทัศน์หรือทางโซเชียลมีเดีย
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้โซเชียลมีเดียยังไงยังไงมันก็ เหมือนกับชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มีการออก เสียงตามสาย นะครับ แล้วก็มีหน่วยเคลื่อนที่นะครับรวมทั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งเองเนี่ยท่านก็ไปค่อนข้างที่จะทั่วถึงนะฮะแล้วเราก็มีศูนย์ศึกษาประชาธิปไตยที่อยู่ ทุกตำบล
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่ช่วยเรา ประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องเราทราบครับอีกทางหนึ่งครับ
อืมครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนด้วยในส่วนที่อยู่ในท้องถิ่นต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนการเลือกตั้งวันที่
ครับ ครับ
28 มีนาคมนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านได้พูดถึง พี่น้องประชาชน ที่จะออกมาใช้สิทธิ์อย่างการเลือกตั้งอบจกับครั้งนี้เนี่ย มีข้อแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
เลือกตั้งอบจเนี่ยเขตเขาจะกว้าง
ครับ
นะฮะเขตก็จะกว้าง ยิ่งนายกเนี่ยก็คุมทั้งจังหวัด แล้วก็เขตของอบจเนี่ยก็จะแบ่งอาจจะแบ่งเป็นเขตตรงนั้นตรงนี้ทีนี้เทศบาลเนี่ยมันก็จะเล็กลงมานะฮะจะเล็กลงมาจะใกล้ตัวท่านขึ้นมานะครับ
ครับ
ความแตกต่างในเรื่องของตัวบทกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ทั้งระเบียบทั้งข้อบังคับทั้ง กฎหมายต่างๆนะก็จะใช้ตัวเดียวกันเพียงแต่แตกต่างกันในเรื่องของเขตพื้นที่เท่านั้นเองแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเทศบาลกับสมาชิกเนี่ย มันก็จะต่างกับเขตของอบจ. บัตรเลือกตั้งนะครับบัตรเลือกตั้งจะมีอยู่2ใบ
ครับ
นะฮะเป็นบัตรเลือกตั้งนายก1ใบ แล้วก็บัตรเลือกตั้งของสมาชิก1ใบบัตรเลือกตั้งนายกเนี่ย ก็จะเป็นสีม่วง
ครับ
นะครับบัตรเลือกตั้งของสมาชิกจะเป็นสีชมพู เวลากาเสร็จแล้วเนี่ยนายกเนี่ยกาได้หนึ่งหมายเลข
ครับ
สมาชิกกาได้6หมายเลขนะฮะท่านจะกาเป็นทีมกาลักเฉพาะเบอร์อะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครไปว่ากันเสร็จแล้วท่านพับแล้วก็ ไปใส่ในกล่องกล่องก็จะมีอยู่2กล่องนะฮะ
ครับ
หีบเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปใส่ปนกันนะครับ เดี๋ยวไปปนกันมันจะไปมีปัญหาเรื่องการคัดแยกเรื่องบัตรเขย่งนับครบไม่ครบจะมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้น ค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็ไปใส่หีบซะให้มันถูกต้องให้เรียบร้อยครับ
ครับแต่ว่าในหน่วยเลือกตั้งเดี๋ยวจะมีอสมคอยให้ข้อมูลด้วยไหมครับ
แน่นอนฮะ คือท่านเตรียมตัวไปในเรื่องของหลักฐานนะการแสดงตน เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะขั้นตอนการคัดกรองโควิด ขั้นตอนการลงสิทธิ์ลงคะแนนเนี่ย จะมีคนแนะนำนะฮะเป็นขั้นเป็นตอนตลอดนะครับท่านไม่ต้องกังวล
ครับ
ไม่ใช่ต้องไปนั่งท่องนะครับก็ไปแล้วจะถึงต้องทำอะไรยังไงไม่ต้องฮะจะมีคนแนะนำเพียงแต่ตอนนี้เรา มาเรียนให้ท่านเป็นพื้นฐานนั่นเองว่าทุกสิ่งอย่างเราเตรียมไว้เรียบร้อยครับ
ครับ ฝากถึงท่านผู้ชมครับว่า 28 มีนาคมนี้จะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรแล้วก็ฝากเชิญชวนท่านผู้ชมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 28 มีนาคมนี้ด้วยครับ
ครับ เป็นสถานการณ์โควิดนะฮะสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นการไปเนี่ยท่านจะต้อง เว้นระยะห่าง นะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยจะต้อง มีการทำความสะอาดคูหาเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะไปแต่เนิ่นๆจะได้ทยอยกันไปลงคะแนนด้วยความเรียบร้อยมันคงจะเป็นภาพที่แออัดเหมือนสมัยก่อนไม่ได้ละนะครับพอจะปิดหีบลงเวลาแล้วรีบไปกันคง
ครับ
ไม่เหมาะไม่สมควรแล้วก็ได้ไม่คุ้มเสียเพราะฉะนั้นท่านรีบไปแต่วันๆนะฮะอาจจะต้องไปเสียเวลาสักนิดนึงอะไรสักนิดนึงมันก็ปลอดภัย กับโควิดปลอดภัยกับตัวท่านเองนะฮะปลอดภัยกับสังคมประเทศชาติแล้วเราก็จะได้ระบบของประชาธิปไตย ขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเคียงคู่กันไปในเรื่องของทั้งโควิดด้วยทั้งการเลือกตั้งด้วยนะครับ มันเปิด ใช้เวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเพราะฉะนั้นท่านมีเวลาทั้งวันนะครับค่อยๆทยอยไปทยอยไปทยอยไป แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ก็คงจะเรียบร้อย ปลอดภัยจากโควิดด้วย แล้วก็ได้ตัวแทนของท่านมาดูแลเทศบาลให้เรียบร้อยด้วยครับ
ครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าถ้าเลือกตั้งเสร็จปิดหีบ 17 นาฬิกาเนี่ยจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการสักประมาณ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
คือหน้าหน่วยเนี่ยในเทศบาลเนี่ยมันก็จะมีหน่วยย่อยๆอยู่ไม่เท่าไหร่มันไม่เหมือนเลือกตั้งสสหรือสจที่หน่วยมันเยอะนะครับ
ครับ
ปิดหีบลงคะแนนเสร็จปุ๊บเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเรื่องของจำนวนบัตรอะไรเรียบร้อยปุ๊บเขาจะเริ่มนับคะแนนที่หน่วยเลย นะฮะนับคะแนนก็คงใช้เวลาไม่นานแล้วครับ ชั่วโมงกว่าๆก็แต่ละหน่วยจะรู้แหละนะฮะรู้เสร็จก็จะส่งมาให้ ทางผอ.จังหวัดท่านดูแล้วก็ กลับไปรายงาน ผมว่ายังไม่เป็นทางการเนี่ยนะฮะจังหวัดเนี่ยจะรู้แล้วไม่เกินสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะรู้แล้ว
ครับ
นะส่วนประกาศเป็นทางการก็ต้องรอระยะเวลาสักนิดหนึ่งครับครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกตั้ง 28 มีนาคมนี้ 8 โมงเช้า
ถึง5 โมงเย็น
ถึง 5โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเตรียมพร้อมอย่างที่ท่านบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ข้อห้ามต่างๆก็
ครับ ครับ
อย่าลืมด้วยบางทีรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ไปทำอาจจะผิดกฎหมายก็ได้
ครับ ครับครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบพระคุณครับ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับผมพิษณุสรยางสูงครับพร้อมทีมงาน NBT ภาคกลางขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปพร้อมกับท่านรองเลขาเลยนะครับสวัสดีครับ